คลายเครียดหน่อยนะที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงดนตรีเมื่อผู้อพยพนับพันคนนะครับได้ทำกิจกรรมเฉลิมฉลองวันสันติภาพหลังเสร็จสิ้นการประชุม GBC ไทยกัมพูชาและได้มีข้อตกลง 13 ข้อนะหยุดยิงหยุดเคลื่อนกำลังนี่นะฮะ นี่เขาก็แสดงความยินดี โดยเชิญศิลปินพื้นบ้านจากทุกอำเภอในจังหวัดสุรินทร์มาร่วมแสดงนะฮะเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็บอกนะฮะว่าดีใจที่ได้มีข้อตกลงออกมาเนี่ย หยุดยิงแล้วอยากกลับบ้านอยู่ที่นี่มาเกือบครึ่งเดือนแล้วเป็นห่วงบ้านเป็นห่วงสัตว์เลี้ยงนะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็มีบางคนเนี่ยนะครับฝาก ผลไม้ไปให้โฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชา พลโทหญิงมาลีนะฮะเป็นผลไม้อะไรเดี๋ยวไปดูหน่อยฮะ
สมเด็จฮุนเซนนะคะถ้าได้ดูคลิปนี้นะคะ คิดถึงอดีตนิดนึงเนาะประเทศไทยน่ะเคยช่วยเหลือท่านตั้งแต่ ที่จำความได้คือปี18แต่ก่อนนั้นเราก็ไม่รู้เพราะเรายังไม่เกิดยังจำความไม่ได้ตั้งแต่ปี18มา22 23ปี54ท่านทำไมถึงทำกับพวกเราได้ทำไมถึงทำกับฉันได้ประเทศไทยดูแลคุณทุกอย่าง
รู้สึกยังไงกับการแถลงข่าว ของคุณมาลีบ้าง อยากถามความรู้สึกคุณมาลีหน่อย
สตรอเบอรี่ตะกร้าใหญ่ๆเลยค่ะ
คุณมาลีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บอกชื่อด้วยดัง
เนียงมาลี ออยสตรอเบอรี่เจียวทมๆเลยเนี้ย
อีแปะ
อ๋อสตรอเบอรี่
โยฟังออกคำเดียวเนี่ย
พี่คุณครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยพี่บุญนาคแพงแก้วเนี่ยเขาฝากอะไรไป
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ ตะกร้าใหญ่
สตรอเบอรี่
ใช่ไหม